สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ดอกดิน พาเพื่อนๆมาจำกัดนะครับ จำกัดต้นกก หรือเพื่อนๆเอื้อนต้นหยัง ต้นกกหรือต้นไหลนี่เนาะ นะครับ ดอกดินจะมาจำกัดให้เพื่อนอยู่ ในจุดที่ต้องการ ที่เอาไม้มา มัดจังซี่เพื่อบ่ให้เขาล้มนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ลม ลมนะครับ ช่วงเดือนธันวานี่ลมแห้ง เลยเอาเชือก นะครับมามัดไว้ แล้วก็จำกัดพื้นที่ ของต้นกกต้นไหลนี่เนาะ นะครับ เอิ้นคือกันบ่บ่นะครับ อยู่บ้าน บ้านนี้เพิ่นเอิ้นต้นกกนะครับ ประโยชน์ ของต้นกก ต้นไหลนี่เนาะ นะครับก็พวกจักสานนะครับ พวก สิ่งทอ เห็ดสาดเห็ด อ่า หลายอย่างนะครับ แปรรูปรูปหลายอย่าง ซึ่งผมเองก็ หนึ่งในคนที่ ชอบจักสานนะครับ เฮ็ดกระติบข้าวเฮ็ดหมวกเฮ็ดตะกร้า ก็ได้นะครับเฮ็ดหมวกเฮ็ดตะกร้าก็ได้เช่นกัน เลยเอาไม้มาคัดไว้ ไม้นี่จะบ่ให้เขาล้มนะครับให้เขาต้นตรง เวลาเขาตัดเอาไปตากนี่ก็ จะได้ สวยๆนะครับ เอาไปใส่จักสานนี่มันจะสวยนะครับ ถ้ามันแตกนี่มันก็จะบ่งามเนาะ นะครับมันก็จะบ่ค่อยงามปานใดถ้าแตก นะครับตำสาดนี่ก็จะ ให้เส้นเล็กนะครับละเอียด เส้นเล็กละเอียด พวกเฮ็ดกระเป๋านะครับ จะเอาไปย้อมสีแล้วก็ ถักทอเป็นกระเป๋า นะครับกระเป๋าสุภาพสตรี ก็สวยนะครับสวย ใส่ลายดีๆ ถ้าออกแบบหรือว่า อันนี้ก็จะสวยนะครับ ถ้าเฮาออกแบบ ลายดีๆนี่ก็จะได้มาสวยนะครับเป็นสินค้า เพิ่มรายได้อีก แล้วก็ จำกัดบริเวณเขาเกิดนะครับ ผมบ่อยากให้เขาขยายมากไปกว่านี้ เมื่อเขา เกิด นะครับ สิ่งที่เขาจะเกิดนี่คือตรงยอดตรงใบเขานี่นะครับ เมื่อเขาตกลงดินเขาก็จะเกิดราก เขาจะเกิดรากนะครับ เกิดรากตรง ตรงนี้นะครับ วิธีขยายพันธุ์ก็เอาตรงนี้ไปช้ำไว้แช่น้ำไว้ก็ ก็จะเกิดรากแตกรากเขาก็นำไปปลูก หรือว่าขยายจากกอนะครับ อีกแบบหนึ่ง ต้นเขาจะสูงนะครับ นี่แหละครับ สูงก็ ถ่วมหัวยืนมือเพื่อนๆนะครับถ่วมหัวยืนมือ นะครับถ่วมหัวยืนมือก็ประมาณสองเมตร สองเมตรกว่า ผมก็เลยใส่ไม้ไผ่มาเพียดไว้ เพื่อ ไม่ให้เขาล้มนะครับล้มล้มมันแห้งครับมาขยายพันธุ์ไว้ เพื่อ บ่ต้องได้ไปเอาของ ผู้อื่นนะครับเฮาบ่ต้องได้ไป เอาของผู้อื่นมาเนาะ เฮาขยายพันธุ์ไว้ในสวนเฮาเองเลย นะครับ ขยายพันธุ์ก็บ่ยาก ขยายพันธุ์ก็บ่ยากเนาะง่ายๆนะครับ ผมก็เลย จะเอาไม้ มามัดขัดไว้ ไม่จะตัดให้แหลมเด้อพี่น้องย่างไปย่างมาเดี๋ยว แทงหน้าผาก <laughs> เดี๋ยวแทงหน้าผาก เพราะว่า มันแหลมเนี่ยนะครับ เฮาก็บ่ให้มันแหลมนะ อ่า มันได้แล้วเฮาก็ สอดเข้าไป นะครับสอดเข้าไป สอดเข้าไปในเชือกเฮานี่ละ เฮามัดไว้ เพื่อ บ่ให้มันหลุดออกเนาะ ไม้ไผ่ก็ เฮาก็พอได้ใช้นะครับเพราะว่าเฮาปลูกไว้ นอกจากกินนอแล้วก็ยังใช้ลำเขาใช้ประโยชน์เฮ็ดห่านผัก เฮ็ดห่านผักแหน่เอามาเฮ็ด ราวตากผ้าแหน่ไปซั่นล่ะครับ นี่แหละครับ เฮาก็ มัดไว้ ใส่ปอกกล้วยมัดก็ได้พี่น้อง ปอกกล้วยก็เหนียวอยู่เด้ บ่แม่นบ่เหนียวเด้ครับเหนียวอยู่ เมื่อต้นของเขา หัก ลงมาน้ำหนักเขาก็จะทายลงมานะครับก็จะอยู่ ชะอม เขาก็จะกัดพื้นที่ให้เขาเกิดนะครับ เขาก็จะเกิด ตรงนี้เป็นหยังจังเอากกมาปลูก ถ้าเป็นเหตุผลหลักๆนะครับ ที่ผมปลูกต้นกกต้นไหลนี่นะครับ น้ำที่ซักเสือซักผ้าไหลลงมาตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นกรดเป็นด่าง เขาก็บ่เอาพืชชนิดอื่นมาปลูกนะครับ ก็เอาพืชชนิดนี้มาเป็นด้านหน้าในการใช้ประโยชน์จากน้ำทิ้งนะครับ ให้คุ้มค่าที่สุดในบ้านเฮานะครับ สวนเฮาน้ำทุกหยดต้องให้มีคุณค่าครับ ตรงนี้จะมีน้ำแฟบน้ำสบู่น้ำยาล้างจานนะครับ ของพวกนี้นะครับ จะเป็นกรดเป็นด่างนะครับเฮ็ดให้ต้นพืชของเฮานะครับ บางชนิดนี้บ่สามารถที่จะเริ่มเติบโตได้นะครับ ที่จะเริ่มเติบโตดีที่สุดก็คือต้นนี้แหละครับ อ่า เขาจะเป็นด้านแรกที่รับน้ำแล้วก็ดูดซับลงไป ส่งขึ้นมาหาลำต้น ต้นใดมันหักเขาก็ตัดถิ่มนะครับ เขาก็เลือกเอาต้นสวยๆ ถามว่าถ้าเขาบ่อ่าทักหรือว่าทอนะครับ เย็บติบเข่าเย็บหมวกต่ออ่าตำศาสตร์เขาขายจังซี่ได้บ่ได้คือกันครับ ตรงพื้นที่น้ำทิ้งนี้เขาก็ใส่ประโยชน์ตรงนี้ แล้วก็จำกัดบริเวณเขาเกิดครับถ้าตากแห้งก็กิโลหนึ่งหลายตังค์เด้พี่น้องนะครับ กิโลหนึ่งหลายตังค์เด้เขาตากแห้งๆแต่ว่าต้องให้บ่ให้ถือน้ำฝนนะครับ มันจะแดงถือน้ำค้างได้อยู่จะสีขาวดีนะครับต้นนี้นะครับ สีจะขาวสวย เวลาคนสั่งซื้อไปนะครับ ตากแห้งแล้วก็กิโลหนึ่งหลายบาทนะครับ หลายบาท เป็นรายได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งแถวมีเวลาเฮากะถักเป็นติ๊บเขานะครับ ใส่ลวดลายเข้าไป หรือว่าจะย้อมสีถักเป็นกระเป๋า กระเป๋าถือของสุภาพสตรีก็ได้นะครับเมื่อเขาลอกตากแดด ลอกใส่กลางออก แล้วเปลือกของเขานี่จะม้วนนะครับ เป็นกลมๆคือเส้นด้ายนี่นะครับ สวยมากนะครับ สวยมาก งานฝีมือสำหรับคนที่มีสมาธิหรือต้องการสมาธิเฮ็ดหมู่นี้นะครับ ก็จะดีก็จะได้สมาธิจากการเฮ็ดได้สินค้าจากต้นกกนี่แหละครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลมึงก็แล้วกันว่าคุณประโยชน์ของเขามีหลายส่ำใด สิ่งที่ผมปลูกไว้นี่ประโยชน์ของเขาหนึ่งละนะครับ เขาดักน้ำทิ้ง แล้วก็เฮ็ดให้เขาเจริญเติบโตนะครับ ส่วนที่มันหล่นออกไป ก็จะไปถึงต้นกล้วยนะครับ เป็นกล้วย ที่ใส่ใบ กินหน่วยก็ได้คือกันนะคือกล้วยส้มบ้านเฮานี่แหละครับกล้วยส้มเนาะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นมะม่วง มะม่วงพันธุ์พื้นบ้านแต่ว่านี่เป็นกิ่งเสียบยอดของอกร่องนะครับเป็นอกร่องพื้นบ้านอกร่องเขียวบ้านเฮานั่นเองนะครับสองยอดเอามาเสียบไว้ก็ติดแล้วนะครับ อ่าต่อต่อขั้นตอนต่อไปก็คือตัดต้นนี้ทิ้งนะครับให้ต้นอกร่องนี้ขึ้น ส่วนชะอม นอกจากขยายพันธุ์ไปทั้งอื่นเขาก็จะค่อยตัดเอานะครับเขาบ่ต้องการให้สูงเขาก็ตัดลง นะครับ เพื่อให้เขาแตกยอดแตกใบ นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ด้วยดีตลอดมาพ้อกันใหม่ครับคลิปต่อไปสวัสดีครับผม